แมนมากนายนภัทรพร้อมเปิดใจข่าวลือ เลิกแฟนสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก งานนี้เจ้าตัวขอชิงสัมภาษณ์ก่อนใบเฟิร์น แฟนๆต่างแห่ชื่นชมความแมนและสุภาพบุรุษของหนุ่มหล่อนายนภัทรหลังเพจข่าวใหญ่ดาราเดลี่ให้ข้อมูล ล่าสุด 3 กรกฎาคม 2567 อินสตาแกรมเพจใหญ่ดาราเดลี่ได้เปิดรูปภาพนายนภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกพร้อมมีข้อความตัวใหญ่บนรูปภาพบอกว่า นายนภัทรเตรียมเปิดใจครั้งแรกหลังมีข่าวลือเลิกใบเฟิร์นตั้งโต๊ะแถลง 4 กรกฎาคมนี้ และหลังจากที่ก่อนหน้านี้กองละครทองประกายแสดผลิตโดยเช้ง 2561 ได้ออกมาร่อนจดหมายเชิญ ออกมาอย่างเป็นทางการว่าในวันพฤหัสบดีที่ 11 กรกฎาคม 2567 นี้ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนางเอกของเรื่อง พร้อมแล้วที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงเรื่องราวความรักกับหนุ่มนายนภัทรแล้วหลังก่อนหน้านี้เจ้าตัวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มนายนภัทรก็ได้มีการเคลื่อนไหวด้วยการส่งจดหมายเชิญสื่อมวลชน ว่าเตรียมจะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครั้งแรก ในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ เวลา 15:30 น.หลังเกิดประเด็นข่าวดราม่าส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรคงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่กันเอง โดยภายหลังจากที่แฟนคลับทราบเรื่อง ก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างมากมาย พร้อมติดแฮชแท็กนายนภัทรใบเฟิร์นพิมพ์ชนก งานนี้หลังจากเพจข่าวดาราเดลี่เผยข้อมูลออกไปแฟนๆคอมเมนต์บอก แมนมากชิงสัมภาษณ์ก่อนแฟน ขออย่าเลิกกันเลยนะ รอฟังค่ะ น้องนายแมนมากเยี่ยมสุภาพบุรุษ เป็นกำลังใจนะคะน้องนายใบเฟิร์นและต่างพากันส่งใจรัวๆกันเลยทีเดียวละค่ะหลังทราบข่าวว่าหนุ่มนายนภัทรพร้อมจะตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับข่าวลือดังกล่าวแล้วในวันพรุ่งนี้คือ 4 กรกฎาคม 2567 นั่นเองค่ะ